Everything I love is slowly killing me. I know, I know, we're taking off together. Even though we always crash and burn.
หมาป่าจอมราชันย์ตอนที่สี่สิบสาม เดิมทีหัวหน้าโจรหนานเจียง นามจิ้งสวีติดตามคนส่งข่าวจากกองทหารรักษาการณ์หนานเจียง ไปช่วยเหลือฟู่จื้อเฉิงระหว่างเดินทางอยู่นั้นโจรภูเขาเฒ่าเจนจัดประสบการณ์ค้นพบปัญหาอย่างหนึ่ง ดูเหมือนว่าคนนำทางกำลังชักนำเขาไปยังจุดที่พวกโจรภูเขามักใช้เคาะระฆังกัน เทือกเขาตะวันตกเฉียงใต้มักมีสถานที่เช่นนี้ภูมิประเทศค่อนข้างสลับซับซ้อน เหมือนเขาวงกตโดยธรรมชาติถ้าไม่ใช่งูเจ้าถิ่นเข้าไปคงงมหากระทั่งทิศเหนือไม่เจอเป็นแน่ ใต้ดินยังเต็มไปด้วยหลุมโพรงนับไม่ถ้วนคนในเขามักมาดักซุ่มตรงนี้ เพราะสามารถมุดลอบผลุบโผล่ไปมาได้ราวกับภูตผีปกติแล้วพวกโจรภูเขามักคิดหาทางล่อลวงคนเข้าไปที่นั่นและค่อยปล้นฆ่าชิงสมบัติหากนักปล้นในสถานที่เช่นนี้ ลงมือทีไรเป็นต้องสำเร็จทุกครั้งนับว่าเป็นสถานที่ที่เอาไว้รับใช้มือ เอาไว้ใช้รับมือกับพวกคุ้มกันภัยกับค่ายพักสำนักมีชื่อเสียงในยุทธภพโดยเฉพาะภาษาลับ เรียกกันว่าเคาะระฆัง แม้เจิ้งสวีกำลังรีบเร่งแต่สมองกลับไม่ได้เลอะเลือนวุ่นวายตอนใกล้ถึงจุดหมายเขาพลันแตกตื่นขึ้นมาเพราะตระหนักได้ว่าตรงนี้เป็นที่ครอบระฆังเหงื่อการไหลท่วมแผ่นหลังของเขารีบหยุดชะงักฝีเท้าทันทีพร้อมสั่งให้คนไปสอบถาม กองทหารรักษาการหนานเจียงที่เป็นคนนำทางทว่าแค่เพียงไม่กี่ประโยคก็เผยช่องโหว่ออกมาตั้งมากมายคนนำทางนั้นพลันคิดทำร้ายผู้คนแต่หลังจากกลุ่มโจรภูเขาช่วยกันกุ้มรุมจับกุมตัวไว้ได้กราบชิงกินยาพิษฆ่าตัวตายเสียก่อน จิ้งสวีพลันเกิดความรู้สึกคลางแคลงใจขึ้นมารีบพาลูกสมุนย้อนกลับไปทันทีระหว่างทางเจอพี่น้องในค่ายที่เนื้อตัวเปื้อนเลือดสองคนค่อยรู้ว่ารังโจรโดนกวาดล้างแล้วกว่าพวกเขาจะรีบร้อนกลับไปถึงเห็นแค่เศษกระเบื้องแตกหักซากศพไหม้เกรียมเกลื่อนพื้นสิบปีที่สั่งสมมากลายเป็นเถ้าถ่านภายในค่ำคืนเดียวพี่ใหญ่พี่ใหญ่โจรภูเขาสภาพมอมแมมวิ่งโซเซเข้ามาดึงตัวแขนจิ้งสวีทางลับอย่าแตกตื่นพวกเรายังมีทางลับ ทางตะวันตกเฉียงใต้เต็มไปด้วยภูเขาพวกโจรภูเขาล้วนเป็นกระต่ายเจ้าเล่ห์มีสามโพรงในเขามักมีทางลับสามารถมุดดินได้หากศัตรูบุกเข่นฆ่าคืนเขาคนบนเขาแสร้งทำเป็นต่อสู้เล็กน้อยแล้วฉวยโอกาสมุดหนีเข้าทางลับไปจนถึงภูเขาสื่อว่านต่อให้เป็นเหยี่ยวที่บินบนฟ้า ก็จับมุสิกที่มุดดินไม่ได้พอพวกโจรภูเขาคนอื่นๆได้ยินดังนั้นดวงตาพลันเปล่งประกายขึ้นมาจิ้งสวีกลับยืนงนเงียสีหน้าเหม่อลอยมองไม่เห็นวี่แววของความยินดีเลยสักนิดเขายืนมองพวกลูกสมุนค้นหาทางลับโดยโอบกอดความหวังและหลิงโลดใจเอาไว้ทว่าในใจทราบดีต่อให้เจอทางลับก็ไม่มีประโยชน์เพราะถ้าอีกฝ่ายบุกเข็นฆ่าขึ้นเขามาจริงผู้คนส่วนใหญ่บนเขาคงหลบหนีเข้าทางลับไปถึงอย่างไรก็สั่นคลอนรากฐานของค่ายภูเขาไม่ได้ทุบเขากับเขาทำลายภูเขา กระทั่งตัวไขว้หลันถูคงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเผาอะไรทิ้งไปบ้างจิ้งสวียืนตัวแข็งทื่ออยู่นานๆอยู่นานจะช่วยเสียงร่ำไห้ดังจากจุดที่อยู่ไม่ไกลออกไปนักเขายินเสียงคนที่กำลังค้นหาทางลับร้องตะโกนอย่างสิ้นหวังทางลับถล่มแล้ว หัวหน้าโจรหลับตาลงดังคาดในห้องลับใต้ภูเขาแต่ดูไม่สุดตาแห่งนี้สิ่งที่เก็บอยู่นั้นไม่ใช่เงินทองเหมือนที่ป่าซิงจือแต่เป็นทองคำเหลวม่วงทองคำเหลวม่วงที่ทางราชสำนักแจกจ่ายให้กองทหารรักษาการในท้องถิ่นกระทั่งค่ายเหล็กทมิฬ ยังชักหน้าไม่ถึงหลังยิ่งไม่ต้องพูดถึงกองทหารรักษาการหนางเจียงฟูจื้อเฉิงย่อมมีช่องทางลักลอบค้าขายของตนเองพอไขว้หลันถูได้รับรายงานลับทราบว่าฟูจื้อเฉิงกับหัวหน้าโจรนักพรตจิ้งสวีมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นแล้วกลับไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วนักพรตจิ้งสวีก็คือคนลักลอบค้าทองคำเหลวม่วงของฟูจื้อเฉิงนั่นเอง กิจการของพวกโจรภูเขาก็คือการปล้นสะดมสบช่องเป็นฉกฉวยผลประโยชน์จิ้งสวีออกหน้าแทนฟูจือเฉิงติดต่อกับตลาดมืดและลักลอบค้าทองคำเหลวม่วงส่วนตัวเองก็ใช่ว่าจะไม่ได้รับผลประโยชน์เลยสักนิดแต่เขายอมรับว่าไม่ได้โลภมากทุกครั้งจะเก็บไว้แค่หนึ่งส่วนเท่านั้นฟูจือเฉิงเองก็ทราบเรื่องนี้และยอมรับอย่างเงียบๆมาตลอดก่อนหน้านี้จิ้งสวีเพิ่งส่งทองคำเหลวม่วงจำนวนล่าสุดให้กองทหารรักษาการหนานเจียงในห้องลับใต้ภูเขาของเขาจึงมีทองคำเหลวม่วงเหลืออยู่หนึ่งส่วนพอดีใครเล่าจะรู้ว่ามันกลับกลายเป็นยันเร่งตายไฟป่าคงลุกลามเข้าไปจุดชนวนกับมันจนระเบิดทำลายทางลับในภูเขาสังหารคนในค่ายภูเขาทั้งหมดตายเรียบ นี่เป็นความบังเอิญอย่างนั้นหรือนี่ไม่ใช่ความบังเอิญจริงหรือจิ้งสวีจำได้ว่าเมื่อนานมาแล้วเคยมีคนกล่าวกับเขาว่าวิญญูชนรู้จักศีลธรรมคนต่ำช้ารู้จักแต่ผลประโยชน์มารวมตัวกันด้วยผลประโยชน์ย่อมแตกแยกกันเพราะผลประโยชน์เขากับฟูจือเฉิงมารวมตัวกันด้วยผลประโยชน์วันนี้แผนการร้ายแดงออกมาแล้วฟูจือเฉิงย่อมสลัดเขาทิ้งอย่างง่ายดายโจรพวกเขามีดาดดาทั่วภูเขาแค่กำจัดจิ้งสวีไปคนหนึ่งยังส่งเสริมคนใหม่ได้อีกนับไม่ถ้วน มีลูกสมุนเข้ามาเอ่ยเจือสะอื้นพี่ใหญ่เราขุดทางลับกันเถอะบางทีอาจมีคนรอดชีวิตก็เป็นไปได้จิ้งสวียืนเฉยแค่ส่ายศีรษะพี่ใหญ่ เสียงร้องไห้ดังระงมจากรอบตัวจู่ๆจิ้งสวีก็ตวาดเสียงดังพอแล้ว ผู้รอดชีวิตทั้งหมดยืนมองอยู่บนพื้นดินที่ไหม้เกรียม ยืนมองเขาอยู่บนพื้นดินที่ไหม้เกรียม ตามเข้าไปดวงตาจิ้งสวีค่อยๆแดงก่ำขึ้นมาราวกับสัตว์ร้ายที่เตรียมจะกัดคนเขากดเสียงลงต่ำกัดฟันเอ่ยในเมื่อฟู่จือเฉิงไร้มนุษยธรรมก่อนยังมาโทษข้าที่ไร้ศีลธรรมหลายปีมานี้คิดว่าข้าทำอะไรเจ้าไม่ได้หรือ ในรังโจรป่าซิ่งจื้อหนานเจียงมีขุนเขามากค่ายภูเขาเยอะโจรภูเขาเหล่านี้รวมตัวกันอย่างมีระบบแบบแผน มิได้เป็นเอกเทศอย่างแท้จริงเท่าที่พวกเราล่วงรู้ในตอนนี้มีหัวหน้าโจรใหญ่ทั้งหมดสามคนด้วยกันฉางเกิงหยิบแผนที่หนังแกะที่เปิดดูจนเยินออกมาแผ่นหนึ่งได้ชี้ให้กู้อินดูสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนนั้นค่อนข้างซับซ้อนมีทั้งภูมิประเทศอากาศเส้นทางเป็นอย่างไรรถม้าวิ่งได้ตรงไหนเป็นต้นดูหลากหลายมาก แผนที่เช่นนี้กู้อินเคยเห็นที่เจียงนานมาก่อนจำได้ว่าไม่เลวทีเดียวคาดว่าคงเป็นฝีมือของหอหลินหยวนภายใต้แสงตะเกียงน้ำมันเขามองฉางเกิงด้วยแววตาครุ่นคิดแต่ไม่ได้เอ่ยวาจาแค่แสดงท่าทีอีกฝ่ายกล่าวต่อกู้อินให้ทหารค่ายเหล็กทมิฬดำสามพันนายแทรกซึมเข้ามาในขบวนพ่อค้าที่เดินทางลงใต้เพื่อกลับบ้านเกิดโดยใช้สัญญาณควันติดต่อกันลอบเดินทางตอนกลางดึกเมื่อทหารประจำจวนของไขว้ลันถูปิดล้อมฟูจือเฉิงในป่าซิงจือและให้รีบบินร่อนลงมามือสังหารเหนือเวหาเหยี่ยวทมิฬยี่สิบกว่าคนตรงเข้าควบคุมภูเขาที่พวกสุนัขกำลังกัดกันได้ในทันทีเกราะทมิฬกับอาชาทมิฬแบ่งแยกออกเป็นสองสายแทรกเข้าตรงตัดขบวนกองทหารรักษาการหนานเจียง จำนวนหลายหมื่นคนที่อยู่ตรงตีนเขาจนเขาแตกจนจนแตกกระจายออกเป็นส่วนๆแม่ทัพใหญ่ถูกจับกุมเมื่อค่ายเหล็กทมิฬดำบุกมาเช่นนี้แม้กองทหารรักษาการหนานเจียงจะมีคนกำลังเยอะกว่า กลับมัวแต่ตกตะลึงราวกับเป็นลูกแกะน้อยที่ไม่รู้จักต่อต้านขัดขืนที่ถูกกู้อินรวบตัวไว้หมด เมื่อแม่ทัพคนหนึ่งพากองทัพใหญ่ติดตามมาด้วยโดยไม่ได้คิดสังหารผู้คนแต่เพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจให้ตนเอง ต่อให้ด้านหลังเขามีพยัคฆ์หรือหมาป่าดุร้ายสักแค่ไหนติดตามมาล้วนแล้วแต่กลายเป็นแค่แกะฝูงหนึ่งแต่ว่าศึกในป่าซิงจือยังเก็บกวาดไม่แล้วเสร็จฉางเกิงนำข่าวเรื่องหนึ่งมาแจ้งเสียก่อนฉางเกิงกล่าวว่า พ่อบุญธรรมท่านดูสิอิทธิพลของหัวหน้าโจรทั้งสามคนนี้ทำให้หนานเจียงถูกตัดแบ่งออกเป็นสามส่วนปกติอยู่ร่วมกันอย่างสันติต่างฝ่ายต่างควบคุมโจรในสังกัดของตนจะมากหรือน้อยล้วนมีความสัมพันธ์กับกองทหารรักษาการหนานเจียง คนที่พิเศษสุดในจำนวนนั้นก็คือนักพจน์จิ้งสวีซึ่งอยู่ทางเหนือสุดนั่นเองเซินอี้ถามเหตุใดคนคนนี้จึงเป็นคนพิเศษ เพราะมีอิทธิพลมากสุดหรือว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับฟูจือเฉิงที่สุดฉางเกิงเอ่ยเบาๆเพราะเขาลักลอบค้าทองคำเหลวม่วงแทนแม่ทัพฟู่เปลือกตากู้อินเต้นกระตุกรีบเงยหน้าขึ้นทันทีเจ้ารู้ได้อย่างไรตรงว่าคราวนี้เจ้ามาทำอะไรกันแน่ทางฉีหนานเมื่อสี่ปีก่อนหลวงจินเหลียวหรานชักนำเขาไปที่เจียงหนานกู้อินก็ลอบคาดเดาไว้ในใจแล้วหอเหลียนหยวนอยู่ไกลถึงในยุทธภพไม่มีทางจับตาดูเหล่าขุนนางสำคัญในราชสำนักได้ทั้งหมดดังนั้นสาเหตุที่พวกเขาค้นพบเรื่องภัยพิบัติมังกรวารีในทะเลตงไห่เกรงว่าคงเป็นเพราะกองกำลังกับเพราะเป็นเพราะกำลังติดตามร่องรอยของทองคำเหลวม่วงในตลาดมืดนั่นเอง ฉางเกิงยิ้มดูเหมือนไม่อยากกล่าวอะไรมากเกินไปแค่เอ่ยว่าคนในยุทธภพย่อมมีวิธีของคนในยุทธภพพ่อบุญธรรมไม่ต้องกังวลใจ กู้อินยกมือขึ้นหยุดคำพูดของเขาและเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเจ้าน่าจะรู้ว่าการลักลอบค้าทองคำเหลวม่วงในแคว้นเรามีความผิดประการใดหากจับได้ต้องตายสถานเดียวนั้นพวกที่ค้าขายทองคำเหลวม่วง ในตลาดมืดล้วนเป็นพวกไม่รักชีวิตวิญญูชนไม่กลัว ยืนใต้กำแพงร้าววิญญูชนไม่ยืนใต้กำแพงร้าวเหตุผลนี้เจ้าเข้าใจหรือไม่ วิญญูชนไม่ยืนใต้กำแพงร้าวเป็นสำนวนหมายถึงคนฉลาดจะไม่เอาตัวเองเข้าอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่อันตรายส่วนที่ยืนฟังอยู่ด้านข้างรู้สึกอีหลักอีเหลือมากแค้นใจที่ไม่สามารถหน้าแดงแทนแม่ทัพกู้เวลาสั่งสอนอื่นกล่าวได้เป็นฉากๆทั้งยังใช้ถ้อยคำที่ฟังดูชอบธรรมยิ่งนักราวกับว่าตัวเขาเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการลักลอบค้าทองคำเหลวม่วงเลยสักนิด ฉางเกิงไม่ได้โต้เถียงและไม่ได้โกรธเคืองใดๆแค่มองดูกูอินด้วยสีหน้ากึ่งยิ้มกึ่งบึ้งสีหน้าและสายตาเหมือนจะบอกชัดเจนว่าเรื่องนั้นของท่านข้ารู้อยู่แล้วแต่มีคนนอกอยู่ด้วยจึงไม่สะดวกเปิดโปงท่านเท่านั้น กูอินนิ่งอึ้งก่อนจะได้สติกลับมาในใจคิดอะไรนะเจ้าเด็กแสบที่ยังสืบมาถึงตัวข้าด้วยหรือฉางเกิงกดมือกูอินไว้พ่อบุญธรรมอย่าเพิ่งรีบโมโหฟังข้าพูดให้จบก่อน ฉางเกิงวางมือบนหลังมือของกูอินอุ้งมือของเขาอุ่นจนร้อนกระดูกข้อนิ้วเห็นชัดกอบกูน้ำหนักมือแผ่วเบาราวกับประคองลูกนกในรังแค่สัมผัสแล้วปล่อยทันทีแต่ไม่รู้ทำไมถึงได้ชวนให้เกิดความรู้สึกแปลกๆอย่างหนึ่งขึ้นมาจู่ๆกูอินรู้สึกเคอะเขินเล็กน้อยระหว่างมิตรสหายพี่น้องที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นจะโอบกอดโอบจับมือเย้าอย่ากระทั่งกอดแล้วจุมพิตสักทีอย่างไม่ใช่ปัญหาระหว่างขุนพลทหารด้วยกันก็ไม่ได้เคร่งธรรมเนียมมารยาทจอมปลอมอะไรมากมายในกองทัพก็เป็นเช่นนี้แต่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 พฤติกรรมของฉางเกิงเหมือนจะติดหนึบเกินไปแล้วกูอินหดนิ้วกลับโดยไม่รู้ตัวถึงกับลืมไปชั่วขณะว่าไม่รู้นี่ตั้งใจจะพูดอะไร ฉางเกิงเอ่ยโดยไม่เปลี่ยนสีหน้าเมื่อครู่นี้เกอเฉินใช้วิหกไม้ส่งจดหมายถึงข้าบอกว่าภูเขาจิ้งสวีถูกเผาแล้ว กู้อินเออเกอเฉินเหรอฉางเกิงเออก็เกอฟังเสี่ยวไงฮะเกอเกอฟังเสี่ยว กู้อินเหลือบมองซุนเจียวแวบหนึ่งนับตั้งแต่ควายลันถูตายฟูจือเฉิงถูกจับกุมเท้าซุนก็เหมือนกลายเป็นนกกระทาน้อยอ่อนแอชวนสงสารตัวหนึ่งนอกจากตัวสั่นละริกแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยกู้อินจึงให้คนคอยจับตาดูไว้เรื่องนี้มองวัดเผินแล้วซับซ้อนมากแต่แท้จริงแล้วก็แค่ลองขบคิดแล้วจะเข้าใจได้ทันทีฟูจื้อเฉิงล่วงรู้ความเคลื่อนไหวของกู้อินอยู่ก่อนแล้วหากคิดจะสลัดความสัมพันธ์กับพวกโจรภูเขาจริงมีหรือจะรีบร้อนลงมือในเวลาเช่นนี้เพราะมิเท่ากับยอมรับสารภาพเองว่าฆ่าคนปิดปากหรือพอคิดถึงการแสดงออกอย่างโง่ๆว่าข้ากับควายลันถูสมรู้ร่วมคิดกันมาตั้งแต่ต้นจนจบของซุนเจียวย่อมเล็งเห็นถึงความเป็นจริงได้อย่างชัดเจนกรมกลาโหมต้องการบีบบังคับให้ผลักดันป้ายลั่นกลองส่วนค่ายลันถูก็ต้องการกำจัดฟูจือเฉิงสองฝ่ายจึงร่วมมือกันกระตุ้นให้โจรภูเขากับฟูจือเฉิงเกิดความขัดแย้งกันเพื่อสองฝ่ายทำตัวเป็นสุนัขกันกัดกันต่อหน้าอันติงโฮถึงเวลานั้นต่อให้ในใจกู้อินอยากปกป้องฟูจือเฉิงสักแค่ไหนก็ไม่สามารถพลิกดำเป็นขาวได้ส่วนภูตผีไร้ศีลธรรมจุดไฟเผาภูเขานั้นคาดว่าคงเป็นไขว้หลันถูแล้วแต่ไขว้หลันถูไม่น่าจะล่วงรู้ถึงความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างจิ้งสวีกับฟูจือเฉิงไม่นั้นก็คงไม่จุดไฟเผาภูเขาเพราะต่อให้มีหลักฐานว่าฟูจือเฉิงสมคบกับโจรภูเขาจริงแต่ความผิดข้อนี้ยังไม่แน่ว่าจะเอาผิดข้าหลวงใหญ่หอระดีควบตำแหน่งผู้บัญชาการกองทหารรักษาการหนานเจียงถึงตายได้ถ้าไขว้ลันถูทราบว่าฟูจือเฉิงลักลอบค้าทองคำเหลืองม่วงผ่านทางจิ้งสวีคงไม่มีทางรีบร้อนเผาทำลายหลักฐานให้พวกเขาเช่นนี้เพราะการลักลอบค้าทองคำเหลืองม่วงเท่ากับก่อกบฏต่อยฟูจือเฉิงตายสักสิบครั้งก็ไม่เพียงพอ ทองคำเหลวม่วงในตลาดมืดหลักๆแล้วมีแหล่งที่มาสามสายด้วยกันช้างเกิงวิเคราะห์สายแรกมาจากคลังพัสดุหลวงแม้ออกกฎเข้มงวดแต่มักจะมีมุกสิก มุกสิก มุกสิกละโมบยอมเสี่ยงอันตรายเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวลักลอบขโมยทองคำเหลวม่วงในคลังพัสดุหลวงมาผสมสิ่งปนเปื้อนและค่อยนำไปขายให้ ชาวบ้านอีกต่อหนึ่งสายที่สองมาจากพ่อค้ามืด นั่นคือพวกไม่รักชีวิตที่ไปขุดหาแร่ทองคำเหลืองม่วงจากนอกด่านยอมเสี่ยงตายเก้ารอดหนึ่ง จนกลับมาได้สายที่สามมาจากโพ้นทะเลสาเหตุเราตั้งใจตามสืบเบาะแสนี้เป็นพิเศษนั่นก็เป็นเพราะว่าแหล่งที่มาสุดท้ายทองคำเหลืองม่วงสายนี้คือหนานหยางกู้อินขยับตัวนั่งตรงทันทีเจ้าแน่ใจหรือช้างเกิงพยักหน้าเงียบๆสีหน้าเซินอี้พลันเคร่งเครียดตามเพราะพวกเขาต่างรู้กันดีว่าหนานหยางไม่ได้ผลิตทองคำเหลวม่วงทองคำเหลวม่วงจากพ้นทะเลที่หลั่งไหลเข้าสู่หลั่งไหลเข้าสู่ตลาดมืดในแคว้นต้าเหลียงล้วนแล้วแต่ซื้อมาจากชาวตะวันตก เพราะมีระบบผูกขาดเส้นสายและกำหนดตัวผู้รับที่แน่นอน จึงไม่ทางเกิดปัญหาแทรกซ้อนในการขนส่งมาจากผู้อื่นอีกต่อ เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงมากถ้าหากมีคนใช้หนานหยางบังหน้า และคอยควบคุมตลาดค้าทองคำเหลวม่วงในซีหนานจากระยะไกล ฉะนั้นบุคคลเบื้องหลังที่กล้าเสี่ยงอันตรายมากขนาดนี้ ทั้งยังเก็บซ่อนได้ลึกลับถึงเพียงนี้คงไม่ใช่นักค้าทองคำเหลวม่วงธรรมดาเป็นแน่ ฉางเกิงเอ่ยว่าหนานหยางไม่ได้อยู่ในอาณาเขตของแคว้นเราความสามารถของเรามีจำกัดหลายครั้งส่งคนไปหนานหยางล้วนต้องกลับมามือเปล่ายังมีนพจน์จิ้งสวีที่จนถึงตอนนี้ยังไม่เผยตัวออกมาอีกพ่อบุญธรรมข้าคิดว่าเมื่อโจรคนหนึ่งมีโอกาสเข้าถึงทองคำเหลวม่วงสิ่งที่เขาคิดถึงคงมิใช่การสร้างหุ่นกสิกรรมบุกเบิกแผ้วถางป่าเพื่อเพาะปลูกเป็นแน่กู้อินฟังจบแล้วนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนลุกขึ้นผิวปากดังยาวเหยี่ยวทมิฬคนหนึ่งร่อนลงจากฟ้าอย่างเงียบงันทิ้งตัวลงตรงหน้ากู้อินกู้อินขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนออกคำสั่งรวดเดียวสามเรื่อง คนสอดแนมเหยี่ยวทมิฬสองกองนำแผนที่ฉบับนี้ไปฉวยโอกาสตอนกลางคืนเร่งสืบหาสถานที่อยู่ของสามหัวหน้าโจรใหญ่และชิงจับตัวหัวหน้าโจรก่อนควบคุมกองกำลังป้องกันตัวผู้ว่าการเมืองหนานจงไว้ให้ดีสอบสวนอย่างละเอียดว่าใครได้กล้าทำตัวไร้ขื่อแปเอาความคิดให้ไขว้ลันถูใช้วิธีเช่นนี้กระตุ้นให้ฟูจื้อเฉิงกับพวกโจรเกิดความขัดแย้งกันเรื่องสอบสวนฟูจื้อเฉิงจี้ผิงเจ้าไปทุกคนต่างรับคำสั่งไปปฏิบัติกู้อินกล่าวจบและหลีตาลงแวบหนึ่งโดยไม่รู้ตัวกระทั่งส่วนอี้ยังจับสังเกตไม่ทันช้างเกินก็จุดเขาไว้พ่อบุญธรรมหรือว่ายาของท่านพกมาด้วยหรือไม่นี้ฟ้าก็ใกล้สางแล้วไปพักผ่อนก่อนสักครู่เถิดส่วนอี้ได้ยินคำว่ายาก็ได้สติกลับมาในเวลาเดียวกันนะในใจเขาก็รอบนึกแปลกใจอยู่นิดๆนงตาช้างเกิงเหมือนเกาะติดอยู่บนร่างของกู้อินแค่ลมพัดยอดไม้ไหวก็สังเกตเห็นได้ทันทีกู้อินคิดจะปฏิเสธตามความเคยชิน ฉางเกิงกับชิงเอ่ยตัดหน้าพิธีฟังเข็มที่แม่นางเฉินมอบให้เมื่อคราวก่อนยังไม่ได้ทดลองเลยคาดว่าเรื่องคงยังไม่จบง่ายๆแค่นี้แน่เกรงว่าอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกพ่อบุญธรรมให้ข้าลองดูเถิดกู้อินค่อยระลึกขึ้นได้ว่าฉางเกิงทราบเรื่องแล้วถึงปิดบังต่อไปก็ไม่มีประโยชน์จึงเอ่ยทิ้งท้ายไว้แค่ข้าไปนอนพักด้านหลังสักครู่และยอมให้อีกฝ่ายเดินตามไปแต่โดยดี ในกระเป๋าสัมภาระของฉางเกิงมีเข็มเงินชุดหนึ่งยาสามัญประจำบ้านจำนวนหนึ่งเศษเงินเล็กน้อยและหนังสือไม่กี่เล่มกู้อินค้นพบมานานแล้วว่าเด็กคนนี้ข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรงแท้จริงแล้วมีเสื้อผ้าเอาไว้ผลัดเปลี่ยนแค่สองชุดเท่านั้น สลับใส่กลับไปกลับมาไม่ว่าอย่างไรกู้อินขบคิดไม่แตกจริงๆเด็กนี้ตอนยังเยาว์วัยไม่ชอบออกนอกบ้านเขาอยากจะพาไปเที่ยวตลาดยังเล่นลูกไม้หลอกล่อสิบแปดตลบและเหตุใดมาตอนนี้ถึงดื้อรั้นไม่ยอมอยู่ที่เมืองหลวงกราบดึงดันยอมลำบากร่อนเร่ไปทั่วยุทธภพหนึ่งเดือนสองเดือนอาจรู้สึกแปลกใหม่นี่สี่ปียังจะรู้สึกแปลกใหม่ได้อีกหรือฉางเกิงเคยฝังเข็มผู้อื่นมาแล้วมากมายแต่พอต้องเผชิญหน้ากับกู้อินตามลำพังในเวลานี้ กลับรู้สึกตื่นเต้นโดยไม่มีสาเหตุกระทั่งตอนเรียนฝังเข็มกับแม่นางเฉินครั้งแรกเขาต้องฝังเข็มตัวเองยังไม่เคยเป็นเช่นนี้เขาวนเวียนล้างมือซ้ำซากหลายครั้ง ล้างถูจนหนังมือแทบถลอกไปชั้นหนึ่งจนกู้อินทนดูมาต่อไปมาจึงเอ่ยเร่งแม่นางเฉินสอนเจ้าอยู่ครึ่งวันสรุปว่าแค่สอนให้เจ้าล้างมือเป็นเท่านั้นหรือ ฉางเกิงกลืนน้ำลายเอื้อกน้ำเสียงเครียดเกร็งเล็กน้อยก่อนเอ่ยถามอย่างระมัดระวังพ่อบุญธรรมนอนบนตักข้าดีหรือไม่กู้อินคิดว่าไม่เห็นเป็นไรไม่ใช่ตักของสตรีสาวเสียหน่อยนอนก็นอนสิแต่ว่าเขาอยากถามสักคำตรงเจ้าไหวแน่นะคำพูดกำลังหลุดออกจากปากแต่กลัวกลายเป็นเพิ่มแรงกดดันให้หมอครึ่งครึ่งกลางๆอย่างฉางเกิงจึงกลืนมันลงคอและคิดอย่างใจกว้าง ลองเสี่ยงดูสักตั้งถึงอย่างไรก็คงไม่ถึงตายเขาเตรียมตัว เตรียมเนื้อหนังพร้อมดนฝังเข็มแล้วคาดไปถึงฉางเกิงจะไม่ได้อ่อนหัดอย่างที่เขาคิดไว้ตอนเข็มเรียวเล็กจิ้มเข้าตรงจุดชีพจรแทบจะไม่รู้สึกอะไรผ่านไปครู่หนึ่งอาการปวดหัวที่คุ้นเคยดีพลันกำเริบขึ้นมาแต่ไม่รู้เป็นเพราะผลกระทบทางจิตใจกู้อินหรือเปล่าพอมีเข็มเงินนี่ช่วยกลับรู้สึกเหมือนว่าอาการดีขึ้นมากกู้อินเริ่มรู้สึกผ่อนคลายแล้วอดพูดพร่ำไม่ได้เจ้าติดตามหอลินหยวนมากับลมไปกับฝนมีเจตนาอะไรกันแน่ถ้าอยากตอบแทนบ้านเมืองก็สมควรกลับเมืองหลวงเข้าราชสำนักเป็นจิ้นอ๋องทั้งที่เป็นถึงองค์ชายแท้ๆกลับติดตามชาวยุทธที่ไม่รักชีวิตอย่างหอลินหยวนสืบเรื่องทองคำเหลืองม่วงอะไรนั่น ฉางเกิงชะงักแต่มือก็ไม่ได้หยุดเคลื่อนไหวตอบปฏิเสธอย่างอ้อมค้อมข้ายังไม่เคยถามพ่อบุญธรรมเลยพิษที่ทำร้ายหูตาท่านมาจากที่ใด กู้อินอืมฉางเกิงยิ้มคิดว่าคงอุดปากอีกฝ่ายได้แล้วคาดเป็นถึงว่าผ่านไปชั่วครู่หนึ่งจู่ๆกู้อินก็เอ่ยปากเล่าอย่างตรงไปตรงมาตอนเด็กท่านโหผู้เฒ่าพาข้าออกรบชายแดนทางเหนือจึงถูกศรพิษของชาวมานยิงเฉียดไถ่ฉางเกิง กู้อินข้าเล่าจบแล้วถึงตาเจ้า คนอย่างกู้อินว่าจะแสร้งทำตัวเป็นหมาป่าหมีหรือหลานชายก็หาได้ขนาดมือไม่ทั้งยังพูดด้วยใบหน้าที่ไม่บ่งบอกอารมณ์จริงเท็จผสมผสานกันทุกอย่างขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขาจนแทบมองหาพิรุธไม่เจอฉางเกิงทำได้เพียงอาศัยสัญชาตญาณวิเคราะห์ออกมาว่าคำพูดของอีกฝ่ายคงมีความจริงแทรกปนอยู่บ้าง ข้าข้าแค่อยากออกไปชมดูฉางเกิงลังเลเล็กน้อยก่อนเอ่ยต่อเมื่อก่อนเหลียวหรานไต้ซือเคยกล่าวกับข้าว่าหัวใจกว้างขวางบรรจุฟ้าดินได้ความทุกข์ใจยิ่งใหญ่ปานขุนเขาเป็นแค่แง่มุมเล็กๆเท่านั้น ขุนเขาสายธารสรรพสิ่งสรรพชีวิตจงมองดูผู้อื่นให้มากยามก้มลงย่อมเห็นตนเองไม่เคยดูแลคนป่วยหนักจนตายกับมือจึงคิดว่ารอยถลอกบนร่างตนคือบาดแผลสาหัสไม่เคยนอนกลางดินกินกลางทรายมักรู้สึกชุดเกราะอาชาเหล็กก็เป็นแค่เงาอันน่าเกรงขามไม่เคยกินรำข้าวผักป่า ราษฎรทุกข์ยากเพียงใดก็เป็นแค่การคร่ำครวญตีตนก่อนไข้ไม่ใช่หรือกู้อินลืมตาขึ้นมองเขา ดวงตาก็อินเริ่มค่อยๆหาจุดรวมสายตาได้ด้วยฤทธิ์ยาตอนแรกฉางเกิงหลบสายตาเล็กน้อยก่อนจะรวบรวมสติได้จึงเผชิญหน้าอย่างเยือกเย็นแต่เขายังคงมองสบตากู้อินไม่ได้นานนักเพราะพอมองนานเข้าพลันรู้สึกเหมือนในอกมีหีบทองคำที่ไม่ยอมคลายความร้อนมันทั้งแผดเผาและร้อนลวกแผ่นหลังชาหนึบเข้า เขาหนีบขาเข้าหากันโดยไม่รู้ตัวแทบจะทนนั่งต่อไปไม่ไหวแล้วจุกรูจุกรู จู่ๆกู้อินก็เอ่ยขึ้นอาจารย์ของเจ้าแซ่จงจงฉานใช่หรือไม่ ฉางเกิงนิ่งอึ้ง แม่ทัพอาแม่ทัพทหารอาชาฝีมือขี่ม้ายิงธนูเป็นหนึ่งไม่มีสองสิบกว่าปีก่อนถูกตัดสินโทษเพราะโต้แย้งอดีตฮ่องเต้ขุนนางทั้งบุญและบูทั่วราชสำนักล้วนอ้อนวอนขอความเมตตาให้เขาสุดท้ายยังเหลือแค่ถูกปลดออกจากตำแหน่งและไม่ได้ส่งตัวแม่ทัพเฒ่าเข้าคุกหลังจากนั้นเขาก็จากไปอย่างไร้ร่องรอยตอนเกิดกบฏขึ้นในสีอี้อดีตฮ่องเต้ทรงพระราชดำริด้วยความตื่นตระหนกว่า จะคืนตำแหน่งแม่ทัพให้เขาแต่ตามตัวหาตัวแม่ทัพจงไม่เจอกู้อินถอนหายใจเจ้ายิงธนูแค่นัดเดียวข้าก็รู้เลยว่าเขาเป็นคนสอนเจ้ามาไม่น่าเล่าคนที่ข้าส่งไปถึงโดนสลัดทิ้งอยู่ด้วยท่านผู้เฒ่ายังกระดูกแข็งแรงดีอยู่หรือฉางเกิงตอบรับคำหนึ่ง กู้อินนิ่งเงียบไปนานเขาไม่ได้บอกฉางเกิงว่าอันแท้จริงเมื่อนานมาแล้วจงช้างก็เคยเป็นอาจารย์ของตนเองมาก่อนหอลินหยวนแนะนำฉางเกิงให้แม่ทัพจงนี่เป็นความบังเอิญหรือว่าตั้งใจกันแน่กู้อินอดรู้สึกคาดหวังไม่ได้องค์ชายน้อยที่เขาเลี้ยงดูสั่งสอนอย่างลุ่มๆดอนๆมาตั้งแต่อายุสิบปีสุดท้ายและจะกลายเป็นเสาหลักของแว่นแคว้นได้หรือไม่กู้อินคิดฟุ้งซ่านจนค่อยๆพลอยหลับไประหว่างสลึมสลืออยู่นั้นรู้สึกเหมือนมีคนสัมผัสใบหน้าเขาแต่พอสะดุ้งตื่นมาท้องฟ้าก็สว่างโร่แล้วเขาเลิกผ้าห่มผืนบางที่ไม่รู้ใครผมคุมตัวให้ออกและเอ่ยเสียงเคร่งครึ้มมีเรื่องอะไรหรือเหยี่ยวที่บินที่หน้าประตูรายงานท่านแม่ทัพสามหัวหน้าโจรเรียกรวมพลกลางดึกเวลานี้มารวมกลุ่มก่อกบฏตรงบริเวณใกล้ๆปากแม่น้ำหนานตู้ขอรับกู้อินขมวดคิ้ว พวกเขามีศรรุ้งขาวสิบคันเกราะหนักหลายสิบถ้าข้าน้อยมิได้ดูผิด ในมือกบฏพวกนั้นยังมีเหยี่ยวด้วยขอรับ จบตอนครับขอบคุณครับ